ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสวตครับมีข่าวดีให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับโดยได้มีการเปิดรับสมัครครับเข้าฝึกอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยระดับช้างเผือกสร้างโอกาสให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็เป็นการยกระดับอัตลักษณ์อาหารไทยสู่ครัวฮาลาลโลกครับ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสบตนะครับได้ร่วมกับสถาบันอาหารไทยภายใต้การบริหารนะครับของนายชุมพลแจ้งไพรหรือว่าเชฟชุมพลครับก็ได้มีการเตรียมในเรื่องของการจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลนะครับเพื่อพัฒนาแรงงานให้มีศักยภาพสูงผ่านการอบรมในหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลนะครับระดับช้างเผือกซึ่งก็มีการต้องการนะครับของครัวฮาลาลโลกเพื่อมุ่งในการพัฒนาศักยภาพแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หนุนเสริมสร้างให้มีงานทำมีอาชีพสร้างรายได้ตลอดจนคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับในการพัฒนาฐานรากเพิ่มมูลค่าการใช้วัตถุดิบจากพื้นที่ซึ่งก็มีต้นทุนเรื่องของฮาลาลสู่ภูมิภาคอื่นๆทั้งประเทศและก็ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้มีเป้าหมายให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มศักยภาพการผลิตเพื่อการบริโภคภายในและส่งออกสินค้าเกษตรอาหารตลอดจนการบริการฮาลาลครับ โดยนะครับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะ รับสมัครนะครับคัดเลือกบุคคลในพื้นที่ทั้ง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาและสตูลครับรับเพียงแค่ 20 คนเท่านั้นนะครับเปิดรับสมัครวันที่ 27 เมษายนนี้ถึง 5 พฤษภาคมนี้ครับทางเว็บไซต์ของสอบต.ครับ www.sbpac.go.th หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโทรไปได้ที่หมายเลข 073 203 739 หรือว่าสายด่วนอุ่นใจ 1880 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ